สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมโอมกฤษครับ
เจเจรัชพลครับ
คิมครับ
เป็นไงบ้างคะวันนี้กับ Superstore โฉมใหม่ของ Asian Thailand
โหสวยมากครับผมใช
โอ้ ตระการตาเลย
สวยมากครับ
่เมื่อกี้เดินดูครบรอบๆแล้วก็คือแบบว่าอุปกรณ์ครบครันแล้วก็ทุกอย่างก็คือสวยมากแล้วดีไซน์ของการตกแต่งใหม่ renovate ใหม่ก็
ใช
สวย่มากๆครับน่าเดินมาก
แบ่งเป็นสัดส่วนได้ดี
ครับผม
ใช
เดิน่ง่ายหาอุปกรณ์ง่าย
ครับผม
ชอบอะไร
ชอบไม้กอล์ฟสวย
ชอบอะไร
Glam มากชอบไมค์กอล์ฟเหมือนกันนะครับผมก็เป็นการ
<laughs>
grand opening ที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะครับผมมีหลายโซนมากๆเลยแบบจริงๆ
ๆอืม
Supersport แล้วก็เดินกันมาหลายปีอยู่แล้วแหละนะครับผมแล้วก็
ประจำอยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆแล้ว <chuckles>
สาขานี้ก็เป็นสาขาที่ใหญ่มากนะครับผมอยากจะให้
ครับผม
ทุกคนเนี่ยมาลองเดินกันดูได้ครับ
เดินเล่นๆดูกันได้ครับเผื่อจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้าง
เราเดินดูกันแล้วเป็นไงบ้างคะมีอยากจะเอาชิ้นไหนกลับบ้านบ้างไหมแต่ละคน
อืม
ผมเหรอผม
ก็มีหลายชิ้นอยู่นะ
ใช่จริงก็ไล่มาตั้งแต่ตรงนู้นเลยก็หยิบได้หยิบหมดเลยแต่ว่าเราชอบเป็น
อืม
เสื้อบอลแล้วกันครับผมก็อยากได้เสื้อลิเวอร์พู
อ่า
ลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
ลิเวอร์พูลเหรอครับ
เออใช่หรือไม่ก็เป็นรองเท้าวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช
อุ๊ยจ่ริงๆก็อยากได้เสื้อบอลกลับบ้านเหมือนกันแบบ
เอาไปให้ใครหรือเปล่า
เอาไปใส่นอนนะ
เอ๊ะ
อ๋อ
ครับผมแบบมันเย็นดีนะครับผม
เอาไว้ใส่นอนเหรอจ๊ะ
ใส่นอนใส่นอนนะครับผมแหมพี่คิมอะไรคะ
อ่าพี่ก็อยากได้ชุดว่ายน้ำไงแบบ
เอาไป
ใส่นอนเหมือนกัน <chuckles>
ใส่คู่กัน <laughs>
แต่ละคนเป็นสายออกกำลังกายหรืออะไรยังไงไหมคะ
แน่นอนครับแน่นอนเพราะว่าอย่างคิมก็คือออกกำลังกายบ่อยช่วงนี้เป็นแบบตีแบดครับปกติจะเป็นว่ายน้ำช่วงนี้ก็ตีแบดเป็นพิเศษ
ครับผม อืม
บ่อยมาก3วัน4วันต่อสัปดาห์ได้เจเจล่ะ
ผมเหรอ ก็อ๋อก็ อินกับฟิตเนสครับช่วงนี้แบบว่าการเดินชาหรือเดินแบบ cardio แล้วกันเป็นการแบบว่าวิ่งการออกกำลังกายอะไรเงี้ยรู้สึกว่าอินมากแล้วก็ชอบปิงปองด้วยเป็นพิเศษใช่ครับนี่ก็
อืม อาได้
สอยไม้กลับไปเหมือนกัน
ก็เดี๋ยวลองสอนพี่บ้างก็ได้ปิงปอง
อื ม ครับผม ครับสำหรับโอมก็คล้ายๆกับพี่เจเหมือนกันครับฟิตเนสแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือโยคะนะครับผมเพราะว่าช่วงเนี้ยรู้สึกแบบ
อืม คือเน้นรูปร่างดีกันหมดเลยพวกเธออะ
มีความ มีความแบบปวดกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับผมแบบถ่ายซีรีส์ก็
ปวดยังไง
ไม่รู้ว่าก็ปวดกล้ามเนื้อ มันก็ต้องยืดนิดนึงนะครับ
มีเคยชวนกันไปออกกำลังกายไหม
อะไรนะครับ
มีเคยชวนกันไปออกกำลังกายบ้างไหมพวกเราสามคน
กลุ่มนี้จริงๆก็เคยนะเคย
อืม เคยแต่ว่าอาจจะไม่ตรงกัน
ร่วมไหม
ใช่
ว่างไม่ตรงกัน
คือไม่เคยเกิดขึ้นแต่ว่าแต่มันทำให้มันเกิดขึ้นให้ได้ใช่ครับผมแต่ว่าก็แต่ละคนก็จะออกกำลังกายแบบว่าอย่างที่บอกว่าค่อนข้างที่
ไม่เคยเกิดขึ้นเลยเหรอ
อืม
จะ ต่างกันแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฟิตเนสก็อาจจะออกแบบว่า
ต่างกันนะครับผม
คนเดียวก็ได้อะไรอย่างงี้
ใช่ก็อาจจะแบบว่ากลัวเกรงๆอาจจะเกรงถ้าออกพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยเห็นกล้ามพี่คิมแบบ
อ่า แต่ว่าคุณ
อย่างงี้
เอาไหนมา
มี พวกคุณมีคนชวนไปฟิตเนสหรือเปล่าครับเห็นได้ข่าว
อะไรนะ
มีคนชวนไปฟิตเนสหรือเปล่า
ก็มีครับผมคุณก็มีไม่ใช่เหรอ
อ๋อ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มมีครับผมกำลังติดไฟ
อ๋อ ครับผม แถวๆไหนนะไม่พูดถึง
อ่ะงั้นสุดท้ายงั้นอยากให้เชิญชวนแฟนๆหน่อยค่ะที่มาช็อปมาอะไร
ใช่ครับผมก็
อืม
จริงๆก็อยากเชิญชวนทุกคนนะครับแบบว่าทั้งที่มาในงานแล้วก็ทางบ้านก็มีโอกาสก็มาเลือกดูกันนะครับของ Super Sport ตอนนี้ก็ renovate ใหม่แล้วแล้วก็ทุกๆอย่างคือมีครบครันแน่ๆไม่ว่าจะชอบเป็นกีฬาตัวไหนใช่ครับก็คือจริงๆก็อยากชวนให้ทุกคนออกกำลังกายเพราะว่ามัน
มีทุกประเภทเลย
อย่า
ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นแล้วก็ทั้งด้านจิตใจเนาะแล้วก็ด้านสุขภาพกายด้วย
ใช่
ครับผมอืม
สามารถเริ่มได้วันนี้เลยกับการ
ใช่
อืม
ออกกำลังกาย
เริ่มวินาทีนี้เลยได้ไหม
เริ่มได้เลยนะครับ
วินาทีนี้เลย
อืม
ใช่
อ่ะไปสามสี่
<laughs> นะครับก็อยากจะขอเชิญชวนทุกคนนะครับมาออกกำลังกายกันเยอะนะครับมาจอยเป็นแก๊งhealthy
ครับผม
กับพวกเรา3คนกันได้นะครับ
ครับผม
ที่ไหนที่ไหน
ที่ Super Sports นะครับ
ซูเปอร์สปอร์ตครับ
เอาเป็นไงพูดถึงมาซูเปอร์สปอร์ตพูดถึงกีฬาเลยดีกว่าค่ะ
ได้ฮะ
อืม
แต่ละคนอยู่สีอะไรบ้าง
อุ๊ย
โอ้ยตายแล้วแต่รู้แล้วนี่นะรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
บอกอีกทีนึงบอก
ก็คิมก็
ใช่
Pink Thunder นะ
ครับผม
ผมก็ Sunny Blue ฮะ
Sunny Blue เหมือนกันนะครับ
นี
เอ้ย
่
2-1เลยสิ
2-1เลยยังไงซิ
แต่เราก็ไม่ยอมแพ้หรอกนะ
ใช่ก็ผมก็บอก
ก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
เดี๋ยวบอกเลยว่าตัวตึงแน่นอน
แต่ว่าแบบว่ามัน เราเสียเปรียบหรือเปล่าโอมเพราะว่า
อะไรเหรอ
กำลังใจเราอยู่ฝั่งตรงข้าม
อ๋อ
สองคนนี้เขาพกแบบแต่ละคนไปอยู่ทีมเดียวกัน
เอาจริงเหรอเขาอยู่ทีมเดียวกันหมดเลยเหรอ
ใช
ใช่เป็นเรื่องของดวงอะเนาะ
่ ดูอุ้ยอันนี้คือข่มเหรอ
พี่ออฟ พี่ออฟ
<laughs> เลยเหรอเลยเหรอ
เราเล่นไม่เป็นไรนะครับก็อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างก็ได้นะครับผมจะได้แบบ จะได้เป็นบรรยากาศใหม่ๆนะครับผมเออ่
อา
ตีกันซะบ้างนะครับผมลองดู
เพราะปกติก็คือแบบ
เป็นปกติก็
ก็ตีกันเหมือนกันนะครับเอาไม่
อ่า ถ้าเราต้องแข่งกับจิมมี่เราคิดว่าเขาจะยอมให้เราไหม
<laughs> ผมยอมให้เขาแทนดีกว่า
โอ้
<laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น
โอ้โห
เขาอินในนี่ไงเขาอินเป็นเพทายอ่า
เออ เป็นเพทายไงก็ยอมหมดไปเลยก็ถ้าในซีรี
ยอม
แล้วบทนางยอมตลอดไป
ส์ยอมไปแล้วชีวิตจริงเราจะไม่ยอมแล้วนะครับผม
เออเขา
ฮะ
เจอแน่
เปลี่ยนใจ
จะรอดู
จิมมี่
กระทันหันนะ
นะจะรอดู
ไม่ยอมแน่นอนไม่ยอมแน่นอน
จะรอดูนะจ๊ะ
แล้วอย่างเราแต่ละคนเราพกคู่ไปอยู่ในทีมมันแบบนี้เพื่อนเสียเปรียบปะเนี่ย
เราก็อาจจะลงกีฬาคนละประเภทก็ได้นะครับผมใช่
ใช
่
ก็ต่างคนต่างไปหาชัยชนะมาให้กันและกัน
ใช่
อ
เพราะว่าแบบเราตัวอยู่สีไหนใจอยู่สีนั้นเลยนะ
ื ม
ใช่แล้วก็มีกำลังใจกันทำไมเหรอ
<laughs>
<laughs>
แต่เดี๋ยวเราอยู่คนละสีจ้ะ
<laughs> อ๋อใช่อันนี้คือต่อให้แต่คุณมีคุณเต้ไง
ฮะ
คอยช่วยเหลือไง
เลยเหรอ
ใช่ไหม
ใช
อื่ม
ขนาดเขาแบบ
จะช่วยอะไร
จะกลัวอะไรคุณเต้เขาเป็นเทรนเนอร์นะ
แล้วแรงเยอะมากแต่ละคน
เออ
เอาพี่เนทก็เป็นเทรนเนอร์ได้
เอา
หรอ
แต่เราไม่ได้
ใช่
คุณคิดว่าพี่เน็ตคุณจะสู้ใครได้
เล่นกีฬาที่มันใช้รุนแรงเยอะ
<laughs> น่าจะสู้แค่กับผมเลยตอนนี้
อาถามดีกว่าคุณคิดว่าสีเหลืองของคุณคือใครคือไม้ตายของสีเหลือง
ก็ต้องเป็นนุนิวเท่านั้น
อืม
เพราะเขาเก่งหลายอย่างนะ
อ
อ่า
มีอะไรนะยิงธนูอะไรนะ
ืม อ่าใช่มียิงธนู
ยิงธน
ู
มีอีสปอร์ตมี
ในข้ามฟ้า
<coughs> เอาเหรออู้ตายแล้ว
ไม่ยิงธนูหมายถึงว่ายิงในข้ามฟ้านะครับผม
อีดู
<laughs> อ่าใช
ใช่ก็คือนูนิวเขายิงธนูแบบ
่
แต่ว่าพูดไปแล้วเรียบร้อยแล้ว
ในข้ามฟ้าเขายิงแม่นทุกอันเลย
ใช่ไม่รู้อะไรทั้งนั้นแล้วแต่ละอันแหละ
ใช่
อ่า ถามแบบว่าเราคิดว่าทีมสีส้ม
ซันนี่บลูเหรอครับผม
ซันนี่บูใครจะเป็นตัวตึง
ซันนี่บลูคือใครเป็นตัวตึง
คุณจะตอบว่าพี่ซีนะเพราะพี่ซีสู้นู้นยังไม่เคยได้เลยสักครั้ง
ก็
ใช
เดียวนะ
่
<laughs> กำลังจะตอบพี่ซีเลยนะครับผม
ใช่
ใครดีอ่ะ
ใครดี ผมละกันไปฉีดโบมาไม่ใช่มันเรื่องอะไรคนละตึงคนละตึงไม่
ฮะ
อ้าว <chuckles> อืม
<laughs> คิดก่อนถ้าตัวตึงจริงๆเหรออาจจะให้เป็น
คุณคิดว่าแบบแน่ชนะแน่ลงเรา
คุณมีรู้จักพี่บ๊อบปี้ไหมฮะตำนาน
อ่า
Ten Fight Ten นะครับผม
อืม
เออ
แน่นอนว่ากล้ามมัดกล้ามเนื้อของเขานี่จะ
ดูรูปในโปสเตอร์ดิ
ทำไมคุณไม่คิดว่าเป็นคุณศิลภพบ้าง
แบกสีเราได้ อะไรนะ
คุณศิลภพบ้าง
คุณสิผมน่าจะเดินไปผิดสนามฮะอะไรเงี้ยตอนเนี้ยนะ
<laughs>
ถ้าถึงเวลาจริงมาอ้าวแข่งฝั่งนี้เหรออะไรเงี้ยเออใช่
<chuckles> อืมนะครับ
แต่ว่าก็ไม่แน่นะฮะเขาอาจจะพกไม้ตายมาอะไรอย่างงี้ก็ได้
อืมแต่ว่าผมอยากตอบพี่ซีเหมือนกันเอ้ยไม่ใช่เหมือนกันดิผมไม่อยากตอบพี่ซีเพราะว่าพี่ซีอ่ะเขาเรียกว่าอะไร
อ่า
เป็นร่มโพร่มไทรของสีส้มนะครับผม
ฮะแปลกๆมาก
เป็นแบบ
เอา
ประสบการณ์
มากประสบการณ์
อ่
ประสบการณ์
ที่สุดนะครับผม
า
เป็นผู้อาวุโส
เป็นกัปตันทีมนะครับผมเขาว่าอะไรแล้วก็ว่างั้นนะครับผม
อ่
ใช่ไหม
แล้วก็เชื่อ
า
ทีมเรา
ว่าพี่ซีจะพาเรา ไปสู่ชัยชนะได้อย่างแน่นอนนะครับผมกับซันนี่บลู
อ่า
สีส้มคุณก็มีอย่างพวกน้องๆเล็กอย่างแพทริกอยู่เหมือนกันนะ
ใช
อ่าใช
เอ้ยก็ตัว่ตึงเหมือนกันนะ
ใช่แต่เราก็มีโทเรามีโทมัสเหมือนกัน
ตัวจี๊ดเขาเรียกตัวจี๊ดตัวจี๊ด
มีโทมัสด้วย
นะโทมัสแบบ
อ่าเขาเรียกตัวจี๊ด
สายทุก
อืม
เขาใช้ไหวพริบเขาอาจจะใช้ไหวพริบได้นะ
กีฬานะ เออเขาก็มีโทมัสนะโทมัสก็แบบได้ทุกกีฬาอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เราต้องแบบฟิตร่างกายเตรียมพร้อมแค่ไหน
ใช่คือจริง
หรือว่าเราคิดว่าเราเป็นกองเชียร์
ๆไม่เราใครบอกว่าที่นี่เขามีกองเชียร์ทุกคนตาต่อตาฟันต่อฟันกันหมดครับ
ใช่แล้วฮะ
เออนะครับ
ใช่ก็จริงๆก็อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมือนกับค่ายเราอะไม่รู้เป็นไรแบบออกกำลังกายกันทุกคนเลยเนาะแบบว่าแบบใครที่ปกติไม่ออกหรืออะไรเงี้ยก็ช่วงนี้ก็คือ
ทุกคนเลย
ก็หันมาออกแล้ว
แบบว่า ฟิตกันมากๆฟิตกันจัดๆสงสัยแบบทุกคนกะว่าเอาเหรียญทองอะไรเงี้ย
อืม จริงไม่มีใคร
<chuckles>
แข่งแบบโอลิมปิก
ยอมใครแน่นอนในกีฬาสีครั้งนี้
เออ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าแบบ
ดีดีดี
ผลพลอยได้จากสิ่งนี้ก็คือทุกคนแข็งแรงนะครับผม
ใช่
ใช่ครับ
จะได้
สุขภาพดี
ทำงานกันได้อย่างขยันขันแข็งมากขึ้นนะครับผมไม่เจ็บไข้ได้ป่วยกันเหมือนแต่ก่อนนะครับผม
เดี๋ยว13นี้จะกดบัตรแล้วมันมีคาถาให้แฟนๆกดบัตรบ้างไหม
อนันตปัจเชเยฮะลอง
อ่ะปาติเทเทหน่อย
<chuckles>
ใช่ฮะท่องสักสี่ห้ารอบผมว่าไม่นะเอ้าผมไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะมันเป็นความเชื่อที่แบบว่าเราต้องลองเชื่อก่อนใช่ไหม
เออ อา อะฮะ
ใช่ถ้าเราลองเชื่อเนี่ยอนันตปัจเจเยก็ทำให้เรากดบัตรได้
ใช่ๆๆ เออ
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 มีไหมโอม
คาถาเหรอครับผม
หรือเรามีแต่คาถารักคาถาหลง
Magic Lover <laughs> อืมคาถาเหรอก็
อาจจะเป็นอย่างนั้น อาจจะเป็นอย่างนั้น
นะโมตัสสะนะโมตัสสะไม่รู้อะนี่คิดว่าแค่ใจเราเชื่อว่าเราจะได้อะมันก็จะได้แล้วนะครับ
ก็จะได้ใช่
อ่า
การ manifesting
Manifest
นะ
นะครับผม แค่เรา put our mind into it อะ
เหมือนกันคิมก็เหมือนกันครับก็คือ manifest เอา
อ๋อ
เชื่อว่าเราได้เราก็จะได้ทุกคน
งั้นต้องอวยพรหน่อยแฟนๆเราว่าให้แฟนๆกดบัตรได้
อ่าฝากตัวแทน
ใช่ครับก็วันที่ 13เนาะกดบัตรแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับผม warm นิ้วกันแล้วก็ใครที่อยากได้ตรงไหนที่นั่งไหนอะไรเนี่ยขอให้กดได้ทุกคนแล้วก็มาเชียร์กันรับรองว่าพวกเรามีเซอร์ไพรส์นะฮะคือพูดไปก่อนตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่ามีเซอร์ไพรส์หรือเปล่าแต่ว่ารับรองว่าพวกเรามี
มี
มีอยู่แล้วมีอยู่
เซอร์ไพรส์แน่ๆ
แน่นอนนะ
ตัวแล้ว
แล้ว
ครับผม
หนึ่ง
อะไรนะ
ห้องดำจะเข้าเยือนหรือเปล่า
นั่นน่ะสิไปแล้วหนึ่งนี่นาใช่ไหม
ไม่ค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวลงลิฟต์ก่อนนะ
คุณโอมค่ะ
ลงลิฟต์ก่อนนะ
อะไรนะ
ไปคู่กับคุณโอม
หาหนูทำอะไรหนูยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอมยังไม่มีห้องดำตอนนี้
ยังไม่เคยหลุดอะไรทั้งสิ้นนะครับ
หรือเปล่า
อ่ะฝาก
จริง
ให้แฟนๆกดได้เนอะ
จริงนะครับผม
ใช่ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวอัปเดตผลงานแยกหน่อยค่ะทางนี้เป็นยังไงบ้างพบเธอ
ใช่ ก็ตอนนี้ก็พบเธอเราเปิดกล้องกันไปแล้ว3คิวนะครับก็
ครับผม
สนุกมากๆเลยเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่ สนุกไหมเนี่ยนั่งฟังอยู่
เป็นอะไรที่แบบว่าเอาใจช่วยเจเจละกัน่
ใช ใช
แล้วก็เราแบบอยู่ด้วยกันแบบว่าแทบจะ24ชั่วโมงเนาะเพราะว่าทำบอกว่าแบบ
่ ใช่ คือมันเป็น part ปัจจุบันซะส่วนใหญ
อ
24 ชั่วโมงได้ไงล่าสุดคุณหนีไปเที่ยวกับคุณเต้มา
่
อันนั้นคือ
จริง
ไม่มีคิวถ่ายครับใช่ก็
วาย
อ๋อ
เลยไป
วาย
24 ชั่วโมงคือผมอยู่ถึงตี
ไม่ได้ไปกันสองคน
2แล้วว่าคนอื่นไม่อยู่แล้วนะ
ไม่ได้ไปกันสองคนแต่ว่านอนกันสองคนหรือเปล่า
ไม่ถึง
อันเนี้ย
เฮ้ย
อย่า
เอาความลับเหรอความลับนางฟ้า
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น
ไม่รับรู้อะไรทั้งนั้นหรอก
ใช
ไปพักผ่อน่เฉยๆเพราะว่าแบบเขาแบบ energy
อ๋อ
อ่า
แบบต้องการธรรมชาติอะไรอย่างงี้เราก็พาไป
อ๋อ
เอาแล้วทำไมไม่เอาเพื่อนไปด้วยอ่ะ
ไม่มีใครว่างครับ
ยังไม่ได้ชวนผมเลย
เออไม่เห็นชวนหนูเลยพี่คิม
ชวนแล้วชวนแล้วอย่าบอกเขาสิ
อ้าวชวนแล้วก็ได้ชวนแล้วก็ได้
<laughs>
เออ
อืม
ชวนแล้วแต่เขาไม่ไปหรือเปล่าเขามัวแต่เวลาไปใช้กระเป๋าซีรีหรือเปล่า
ใช่ ถ
โอ้ยตายูแล้ว
กโอ้โฮจะไปอะไรอีกล่ะ
อะไรนะ
กระเป๋าใช้ดีไหมคะ
โอ้ยวันนี้ก็พกมาไงไปใช้ทุกที่
เออ
เออเอาสิ
ใส่ของแบบ
ไม่รู้ว่าไหนจะหายแหละ
สบายเลยแค่นั้นแต่ไม่ใส่ของได้เยอะก็มัน
ไม่รู้ว่าไหนจะขาดเลยเหรอเพิ่งได้มา
ไม่จะหาย
ไม่ต้องใส่ของแต่ว่าใส่ใจก็พอแล้ว
เพราะวันแรกอะเพราะวันแรกที่เขาได้มาเขาจำกระเป๋าตัวเองไม่ได้แล้วคิมอะสะพายอยู่แล้วเขามาถามว่าพี่เห็นกระเป๋าผมไหมเห็นกระเป๋าผมไหมแล้วเนี่ยสะพายอยู่ตรงเนี้ยไม่เห็น
โอ้ยตายแล้ว <laughs> ไม่คือเราไม่ได้สังเกตใช่ไม่คิดว่าพี่คิมเป็นขโมย
คือไม่ชินว่าเป็นกระเป๋าเรา อ้าว
เออจำคนจำกระเป๋าไม่ได้จำคนให้ได้ก็
<laughs>
ไม่ได้ขโมยนะเขาเรียกว่า
พอแล้ว
อืม
เก็บไว้ให้เพราะเดี๋ยวมันจะหายเราดูแลให้
อืม
ไม่แต่ก็ใช้เขาเรียกว่าอะไรก็ขอบคุณคนให้ด้วยครับอีกที
ถึงแม้ว่า
จริงคนให้เขานะจริงมันมีมากกว่านี้แต่ว่าเรา
หนึ่งใช่ เฮ้ย
เนี่ยพี่คิมอะรู้เรื่องเยอะไม่ยอมพูด
อย่าบอกอย่าบอก
ออกกองด้วยกัน3-4คิวนี่คือแบบ
อ่ะก็มีบ้างครับผมมีบ้าง
อย่างงี้เลย แฟดเลย
แฟดเลยเหรอต้องรอมาแล้วแฟดอุ้ยแต่เราว่าเราไปแฟดตรงนั้นดีกว่าเปล่าล่าสุดอ่ะ
จริง อันนี้คือ
เออ
ที่สุดอันนี้คือ
ยังไงซิ
ยืนหนึ่งตอนนี้
อะไร
ฝากผลงานไว้ดีเหมือนกันนะ
เลย
อะไรนะครับ
ฝากผลงานไว้ดีเหมือนกันนะคะ
ตอน
ผลงานอะไรครับ
ขนลุก
ผลงานซีรีส์ไง
อ๋
อันนี้
เรามีซีรีส์นะ
อครับผม
จริง
เล่นดี
ก็
สมบทบาทไง
มันดีมากเลยนะโอมันเลิศอ่ะ
ขอบคุณครับผมก็ตั้งใจกันทำทุกคนนะครับผม อันนี้คือฝากต่อได้เลยไหม
ได
ใช
เอาสิเอา
้
โอ่เคได้ครับผม
สิ
ก็จะขายคู่เราก็ได้
ก็ ได้นะครับผมก็ตอนนี้มีซีรีส์ข้ามฟ้าเคียงเธออยู่นะครับก็โอมกับพี่เจเล่นนะครับผมตอนนี้ก็
ใช่ครับ ครับผม
EP ที่ 10 แล้วนะครับผมวันเสาร์นี้ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันเรื่อยๆเลยนะครับมี14ตอนเหลืออีกแค่5ตอนเท่านั้นเองนะครับผมเรื่องกำลังเข้มข้นเลยติดตามกันดูนะครับ
ใช่ บอกเลยว่า EP นี้ก็เด็ดมาก
เด็ดมากคือเด็ดแค่ที่ใครคะ
อะไรนะลองไปถามท่านชายคณินดูสิครับผมแบบว่าเอ้ยเขาอยากไปเที่ยวห้องศิลปะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใครเด็ด
เลยเหรอ
นี่คือสาววายนะกลุ่มวายสมองไหลอยู่ตรงเนี้ย
ไม่ แต่จริงๆเราสับขาหลอกมา EP สุดท้าย
อ่า
<laughs> ไม่บอกไม่บอกเราไปดูกันเองใช่
เหลืออีกตั้ง 5ตอนจะมาตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ
ใช
แต่
ผม
่
ว่าคุณเขาในบทเพทายเขาฝากผลงานไว้ดีนะคะแล้วคุณล่ะคะในบท
จึง
อะไรนะครับ
เจคุณจะฝากผลงานไว้ดีนะเจ
ในบทคุณนคุณนะฮะก็
เอาบทนะคุณก่อน
เต็มที่อยู่แล้วครับแล้วก็เอ้ยในบทเจเอ้ยชื่อเจเหมือนกันเนี่ยนะลืมไปเลยว่า
ดีนะ เออเอาบทเจก่อนบทเจ
ในข้ามฟ้าคุณจะฝากผลงานแบบเขาหรือเปล่า
เป็นบท อะไรนะครับผม
ฝากผลงานเหมือนคุณโอมหรือเปล่า
เออจากข้ามฟ้าเป็นยังไง
ผมเหรอ เขาดูเป็นผู้ใหญ่ไงอะไรเงี้ยผมมาทางเด็กอันนี้หมายถึงว่าในแง่ของทั่วๆไปใช่ผมก็มาเป็นเด็กน้อยใสๆก่อนอะไรอย่าง
อ่า
อืม
งี้ใช่
ลองกันเจอกันที่พบเธอ
ก็รอเจอกันนะครับผม <laughs> อะไรนะ
เอาพวกเธอคือไม่ใสเหรอ พวกเธอคือไม่ใสเหรอ
อ่ะผมก็ไม่ได้พูดอะไร
เข้าใจผิดมาตลอดว่าพี่คุณเป็นคนใส
ผมก็ไม่ได้พูดอะไร
<laughs>
ยังไงยังไงเนี่ยคอมเมนต์ผลงานของเพื่อนหน่อยดีค่ะ
อะไรนะฮะ
คอมเมนต์ผลงานคุณโอม
โอ้ยนั่งดูนั่งดูตลอดนั่งวันนั้นก็นั่งดูกันนั่งดูกันเยอะมากหมายถึงว่า
ๆมันร้อนมากวันนั้นอะ ที่ดูสดแบบร้อนมากๆมันร้อนนุ่มมันร้อนมาก
ดูสดเป็นไงคะ ร้อน
คือมันขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้หมายถึงทั่วๆไปหมายถึงทั่วๆไปเนี่ยแหละใช่คือแบบโอมแสดงดี
ขอบคุณครับ
ๆจริงมันถึง
อิน
พูดถึงจิมมี่หรอ
อะไรนะ อะไรนะ
จิมมี่ก็เล่นดีนะ
จิมมี่ไม่น่ารักในเรื่องจิมมี่ทำร้ายจิมมี่แบบว่าอย่างงี้ไม่ได้โอ้โห
แต่เขาเต็มใจเขาเต็มใจ
แต่
ฮะ
เราว่าเขาไม่ได้
สุดท้ายเขาก็รักนะ
ใช่แต่ว่าไม่ทันแล้วเขาต้องทำคะแนนมากกว่านี้
ใช่
อ่า
มีทำคะแนนมากกว่านี้ไหม
ไม่ก็อย่างที่เห็นว่า EP หลังๆอะรามินก็เริ่มแบบเริ่มลดความร้ายลงมานิดนึงใช่ไหม
อ่า
ก็เริ่มมีหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมก็
เพราะเราใช่ไหม
แล้วหัวใจเขาอยู่ที่ไหนอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมไม่รู้แต่ว่
<laughs> ใช่
แล้วหัวใจเราอะคะอยู่ที่ไหน
า
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
ไม่ได้พกมา
ไม่รู้เหมือนกันไม่ได้ผม
ไม่ได้พกมาแหละ
อยู่กับตัวเองนี่แหละครับอยู่กับตัวเองใช่ก็นั่นแหละครับพี่จิมมี่ก็เต็มที่มากๆเลยนะครับผมก็มีหลายคนหมั่นไส้รามินเยอะมากเลยนะครับผมที่โอมเห็นมาก็อยากจะบอกว่าอะไรก็เป็นถือว่าเป็นการแสดงที่ดีของจิมมี่นะครับทำให้คนได้อินได้ขนาดนั้นก็ ชื่นชมจิมมี่กันด้วยนะครับทุกคน
อ่าจิมมี่เก่งมากเลยนะ
เป็นกำลังใจให้จิมมี่นะครับ
ครับผมใช่ก็ฝากทุกคนทุกเรื่องของดูมันดิเลยทั้งที่
ใช่
ใช่นะครับผม
on อยู่แล้วก็กำลังจะ on ในอนาคตใช่
ใช่
แล้วก็ที่เพิ่งบวงสรวงไปล่าสุดของน้องๆเราด้วย
ครับผม ใช่ครับผม
ครับผมก็มีมาเป็นทอดๆเลยนะครับผมจะไม่ปล่อยให้ทุกคนเงียบเหงาอย่างแน่นอน
นะฮะ เรามีมาเป็นต้มๆไหมฮะไม่มีนะฮะ
ไม่เหงาฮะ
ไม่มีนะครับผม
ไปคำถามต่อไปเลยดีกว่าครับ
โอเคให้ฝากแล้วสุดท้ายแล้ว
ครับผมก
อ่า
อ่ะสุด็ท้ายแล้ว
ฝากใช่ไหมครับก็อย่างแรกก็ฝากทุกคนนะครับฝากซูเปอร์สปอร์ตด้วยครับก็อยากให้ทุกคนมาออกกำลังกายกันแล้วก็อย่าลืมมาช็อปกันที่ซูเปอร์สปอร์ตครับผมแล้วก็
แล้วก็ผลงานของพวกเรา
ครับผม
ใช่ครับผม
ซีรีส์จากทางดูมันดีนะครับไม่ว่าจะเป็นข้ามฟ้าเคียงเธอนะ
ใช่ครับผม
ครับผมพบเธอ
ครับ พบเธอนะครับ
แล้วก็ซีรีส์ในอนาคตโปรเจกต์ด้วยครับ
ในอนาคตอีกมากมายนะครับ
ครับ
ใช่
ครับผมฝากด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณนะครับ